สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะมาค่ะพี่น้องมื้อนี้หนิงพามากิน ตำเหลาทะเลเด้อค่ะมีกุ้งสุกกุ้งดิบแล้วก็ปลาหมึกเนาะค่ะ ตามกษัตริย์เลยมานำกันมื้อนี้มีขนมจีนมาพร้อมเนาะค่ะตำใส่ข้าวโพดน้ำปลาร้ายั่วๆเลยค่ะ มาแซ่บๆนำหนิงเด้อค่ะ กลืนน้ำลายลัดแล้วผักมื้อนี้ก็มีกวางตุ้งเนาะค่ะผักบุ้ง มีสตอเป็นฝักมานำค่ะหนิงห้อยมาพร้อมแล้วก็มีมะเขือเทศราชินีเนาะค่ะ มื้อนี้ได้ผักกระเฉดมานำค่ะยาวมาฝาก มาค่ะพี่น้องแซ่บๆไปนำหนิงเด้อค่ะทั้งไทยทั้งลาวก็ได้ทั้งต่างประเทศเนาะค่ะทั้งพี่น้องอยู่ทั้งบ้านนำเด้อค่ะมากินเป็นหมู่กันเนาะค่ะ ขออนุญาตใส่มือไปนำเลยเด้อค่ะผิดพลาดหม่องใดการกินบางเทื่ออาจจะบ่สุภาพนี่ก็กราบขอโทษขออภัยไว้ในเด้อค่ะ อย่าฝ่ารังเกียจกันเด้อค่ะ มาค่ะแซ่บๆเลยเด้อบัดนี้หนิงสิลงมือเลยเด้อค่ะบรรยากาศยามแลงหลังเลิกงานเนาะค่ะ เอามาทางนี้เลยเนาะค่ะ ยังลืมบอกไป ใส่เห็ดปวกมานำเนาะค่ะเห็ดปวกน้อยๆหวานๆเลยค่ะ ใส่แบบสดๆมานำเนาะค่ะ ตำใส่บักกอกหอมๆเลยค่ะ ทั้งช้อนทั้งมือเลยเนาะค่ะ <laughs> ผักบุ้งแก้วกรอบๆเลยค่ะ ย่าเพิ่นปลูกไว้ เมนูตำๆกินยามใดก็แซ่บเนาะค่ะ ปลาหมึกตัวละคำเลยเนาะค่ะ ตัวเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ปานใดไต่มาเป็นตัวเลย กล้องดับค่ะอีกแล้วค่ะพี่น้องกล้องนึงดับอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กล้องเด้งออกสองเทื่อล่ะกลับเข้ามาตั้งใหม่ วิดีโอก็สิเป็นวิบวับเนาะค่ะใจบ่ดีเลย ลุกไปเบิ่งกล้องสองเทื่อดับสองเทื่อเลยค่ะ หาสิตั้งกล้องใดกล้องฮ้อนบ่ค่ะ มาแซ่บกันใหม่เนาะค่ะ กล้องโทรศัพท์สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะถ้าตั้งกล้องเปิดกล้องเข้าไปโดนๆแน่ฮ้อนๆก็อยากเด้งออกเนาะค่ะ กุ้งหวานๆโอ้ยพี่น้องเอ้ย กล่องดับจนค่ำจนมืดเนาะค่ะ เที่ยวเด้งออกอยู่หัน บางที่กระทอเนาะค่ะ เห็ดปวกหวานๆเลยค่ะ พาพี่พาน้องมากินตั้งแต่หัวค่ำเนาะค่ะ จนมืด <laughs> จั่งใดคลิปนี้หนิงก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงได้สู้ต่อไปในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้หนิงมาพาแซ่บลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ